สวัสดีครับทุกคนพบกันในช่อง PorschP อีกครั้งนะครับ วันนี้ก็เป็นคลิป ชิลๆสบายๆอีกครั้งหนึ่งนะ หลังจากครั้งที่แล้วจะเป็นคลิป Leica เนาะ ในวันนี้ผมก็จะมา พูดถึงการถ่ายรูป interior นะครับ จริงๆคลิปนี้มันเหมือนเป็นไดอารี่ส่วนตัวละกัน ผมจะแนะนำแล้วก็สอนพื้นฐานเบื้องต้นนะ ในสิ่งที่แบบ มันเป็นเรื่องสำคัญที่เราจะต้อง concern นะครับสำหรับการถ่ายงาน interior คนที่เป็นมืออาชีพแล้วเนี่ยอาจจะเลื่อนผ่านไปเลยก็ได้ แต่ต้องบอกก่อนว่าคลิปมันอาจจะแบบ ไม่ได้ต่อเนื่องกันขนาดนั้นนะ คือจริงๆอ่ะผมมีโอกาสได้ไปถ่ายมาหลายที่แหละ แต่ว่าผมอ่ะไม่ได้แบบ เก็บภาพเบื้องหลังมาทั้งหมดทุกที่นะครับ ซึ่งที่ตัดต่อออกมาเนี่ยก็คัดมาแล้วเหลืออยู่ประมาณ 3 ที่ด้วยกันนะ ก็เดี๋ยวลองไปดูกันเนาะว่าจะเป็นยังไง เริ่มจากที่แรกกันก่อนเลย ไป อุปกรณ์ที่ใช้วันนี้นะครับก็จะเป็น Sony A7 Mark IV กับเลนส์ Sony 16-35 PZ นะครับ ก็ตัวนี้ผมเพิ่งจะถอยมาใหม่เลยนะ แล้วก็จะมีขาตั้งกล้อง1อันตรงนี้ ก็เดี๋ยวไปดูกันนะว่าถ่ายออกมาแล้วจะเป็นยังไง ก่อนอื่นมาถึงแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราจะต้องเดินดูรอบห้องก่อนนะฮะว่าห้องเป็นยังไงจะถ่ายมุมไหนบ้างนะครับ ไปกัน เมื่อกี้ลืมบอกไปอย่างหนึ่งว่าสิ่งหนึ่งที่ผมจะทำเสมอก็คือการเปิดไฟรอบๆห้องทั้งหมดเลยนะครับ เพื่อให้เวลาถ่ายออกมาเนี่ยมันดูสว่างแล้วก็ดูว่ามันภาพมันดูไม่แห้งเกินไปนะครับ มันจะได้มีแบบมิติของแสงเกิดขึ้นในห้องนะครับผมส่วนตรงม่านเนี่ยตรงเนี้ยขึ้นอยู่กับ แล้วแต่ห้องด้วยนะว่าวิวข้างนอกเนี่ยสวยมากน้อยแค่ไหน อย่างอันเนี้ยมันก็ไม่ได้สวยมากนะวิวข้างนอกผมก็เลยเลือกเป็นปิดม่านให้แสงเวลาถ่ายออกมาเนี่ยแสงมันจะได้แบบฟุ้งๆหน่อยนะครับ ดูเป็นแบบ ฟุ้งๆอ่ะนั่นแหละ ไปถ่ายกันเลยดีกว่า ในส่วนของการตั้งค่ากล้องนะครับ ผมจะปรับค่า ISO เนี่ยให้เป็น อยู่ที่ประมาณ 100 เลยนะครับ ตัว noise มันจะได้ไม่เยอะนะครับอ๋อลืมบอกโหมดเนี่ยเป็นโหมด M แน่นอนนะครับ แล้วก็ ผมจะเปิดระดับน้ำขึ้นมานะ คือพยายามรักษาระดับน้ำเนี่ยให้มันตรงไว้ก่อนนะครับ มันจะได้ออกมาดูเป๊ะ แล้วก็ในเรื่องของตีบนะฮะ เรื่องของเส้นต่างๆเนี่ย ตรงเนี้ยต้องเน้นเลยว่าเส้นจะต้องตรงนะครับ โอเค ทีนี้เดี๋ยวเรามาลองปรับแสงกันนะฮะ ตัว f stop เนี่ย ผมจะดันขึ้นไปเยอะๆเลยนะครับ เอาอาจจะสัก f11 ก็พอละนะครับ เดี๋ยวต้องลองถ่ายดูก่อนนะ เดี๋ยวผมเช็คอีกทีหนึ่ง โอเค ตรงนี้แต่ละ lens มันอาจจะไม่เท่ากันนะครับ ต้องลองดูนะ ซึ่งผมยังไม่ได้ลองเลยเนี่ย lens ผมเพิ่งจะได้มานะฮะ ก็มาลองครั้งแรกเลยตรงนี้ ส่วนการถ่ายเนี่ยเดี๋ยวผมจะต้องถ่ายครอบนะครับ ก็คือถ่าย over under แล้วก็ถ่ายพอดีนะครับ แล้วก็เอาไป merge ภาพรวมกันเป็น HDR นะครับ เพื่อให้แสงมันออกมา ไม่ over แล้วไม่ under นะครับ เพื่อให้ภาพที่ออกมาเนี่ยยังเก็บรายละเอียดได้ทั้งส่วนมืดและสว่างนะครับ หรือว่าเราจะเอาไปปรับยังไงก็จะยืดหยุ่นมากกว่านั่นเองครับ แล้วก็ในเรื่องของ white balance นะครับ ผมจะหลีกเลี่ยงการใช้ auto white balance นะครับ เพราะว่าภาพมันจะได้ไม่กระโดดไปกระโดดมานะฮะ ผมอาจจะใช้เป็น Kelvin นะครับ โอเค ผมคิดว่าสักประมาณ 4,500 นี่กำลังเป๊ะเลยนะฮะ แล้วก็ในส่วนของไฟล์ที่เลือกใช้ถ่ายแน่นอนว่าผมปรับเป็นไฟล์ RAW นะครับผม โอเค แล้วก็ผมจะถ่ายคร่อมนะครับ เป็น bracketing mode นะครับ มาปรับตรงนี้นะฮะ ผมจะเลือก ในส่วนของ bracketing ตรงนี้เป็น ตัว single bracketing นะครับ ผมจะปรับ 1 stop แล้วกันครับ บวกลบ 1 stop นะฮะ ที่ 5 รูปนะครับผมตรงนี้นะฮะ 1 EV 5 image จากนั้นนะฮะ เราก็จะลองถ่ายกันดูนะครับ โอเค ผมจะตั้งมุมประมาณนี้แล้วกันนะฮะ จะได้สร้างกรอบให้กับรูปด้วยนะฮะ ทีนี้ระดับน้ำเนี่ยมันไม่ตรงแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเราก็ต้องปรับขาตั้งกันนะฮะ ให้มันตรง โอเค ประมาณนี้นะครับ ตัว lens ผมปรับไปที่ 16 มิลนะครับ wide สุดเลย เดี๋ยวลองถ่ายกันดูครับ ผมเปิดเป็นโหมด Touch Shutter นะครับ ก็สามารถ แตะเพื่อถ่ายได้แบบนี้ โอเค เนี่ยนะฮะ เราก็แตะไป 5 รูปนะครับ 3 4 รูปที่ 5 นี่นานหน่อยนะฮะ โอเค เราก็จะได้ออกมา 5 รูปนะฮะ ที่มีแสงแตกต่างกัน แล้วเดี๋ยวเราก็เอาไปซ้อนนะครับ เพื่อทำภาพ HDR นั่นเอง โอเคครับ ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะฮะสำหรับวันนี้ เดี๋ยวผมพาไปดูห้องอื่นๆอีกนะครับ ในคลิปเดียวเลยนะฮะวาร์ปไปดูวันอื่นกันเลยดีกว่า เราก็มาอยู่กันอีกที่หนึ่งแล้วนะครับ วันนี้เป็นบ้านนะครับผม เป็นไซส์ขนาด 200 ตารางเมตร ก็ค่อนข้างใหญ่เลยแหละ จากที่ถ่ายคอนโดรอบที่แล้วคือห้องเล็กนิดเดียว วันนี้คือ 200 ตารางเมตรเลย เดี๋ยวไปถ่ายกันดีกว่า เริ่มเลย โอเค ถ่ายเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับบ้าน 200 ตารางเมตรในวันนี้ ก็ใช้เวลาพอสมควรเลยนะครับ เพราะว่า detail มันเยอะห้องมันเยอะนะครับ ประมาณนี้สำหรับการถ่ายบ้านวันนี้นะครับ ไปละ ก็วันนี้มาถ่ายอีกห้องหนึ่งนะ อุปกรณ์ในวันนี้มีการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยนะครับ เดี๋ยวผมอัปเดตให้ดูนะว่า มีอะไรเปลี่ยนไป อ๋อแล้วก็วันนี้มีผู้ช่วยในการถ่ายเบื้องหลังด้วย แต่ไม่ใช่คน เดี๋ยวรีวิวให้ดู โอเค ตอนนี้ผมเข้ามาในห้องเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็วันนี้ห้องของเราหน้าตาประมาณนี้นะครับ ไม่ได้ใหญ่มากนะ เป็นห้อง one bedroom นะครับผม มีโต๊ะกินข้าว มีโซนครัวแยกต่างหาก แล้วก็ห้องน้ำห้องนอนนะครับ อันดับแรกเนี่ยผมจะมักจะแบบ เปิดไฟในห้องนะ แล้วก็เช็คดูว่าบางห้องเนี่ยอย่างบางห้องเนี่ยเราสามารถที่จะเปลี่ยนสีไฟได้ด้วยการเปิดปิดสวิตช์หลายๆทีนะ เราก็ลองเช็คดูก่อน แต่อย่างห้องเนี้ยก็คือเป็นไฟสี daylight ทั้งหมดนะครับ เดี๋ยวลองไปดูห้องนอนด้วยนะ แต่เช็คห้องน้ำนิดนึง อ๋อ ห้องน้ำจะเป็น warm นะครับ เป็น warm white โอเค ห้องนอนก็เป็น warm นะ เพราะแต่ว่าไฟห้องนอนเนี่ยถ้าสังเกตก็จะเป็นแบบ ดวงเล็กๆนะครับ ไฟไม่ได้สว่างมากก็คือ อย่างเนี้ยมันจะสู้สภาพแสงด้านนอกไม่ได้ จริงๆพอมันเป็นคอนโดห้องไม่ใหญ่มากเนี่ย แสงมันก็ไม่ได้เป็นปัญหาอะไรมากนะครับ เพราะว่าเหมือนกับ มันเข้ามาเป็นแสง ambient อยู่แล้วนะฮะเพียงแต่ว่าทิศทางแสงเนี่ยอย่างบางห้องบางมุมเนี่ยมันอาจจะได้มุมแสงที่สวยขึ้น เพราะว่าพระอาทิตย์อาจจะแบบสาดเข้าพอดีอะไรแบบนี้นะครับ ก็ ขึ้นอยู่กับห้องด้วยนะ คือบางทีเราอาจจะแบบคิดว่าเอ้ยแสงเช้าสวย แต่ว่าถ้าห้องนั้นมันอยู่ในมุมที่ ไม่ดีอย่างเงี้ย แสงไม่เข้าเหมือนกันก็เท่านั้นนะครับผม ก็ขึ้นอยู่กับมุมห้องอีกนะเราก็เปิดไฟให้ครบนะครับ ส่วนใหญ่ผมจะมักจะเปิดไฟก่อนถ่าย นะทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็ อาจจะแบบว่าดูอีกทีว่าแบบ ตรงไหนมันมีแสงรบกวนมากเกินไปหรือเปล่า อย่างเช่นบางทีห้องน้ำอย่างเงี้ยเราอาจจะไม่จำเป็นต้องเปิดมาเวลาเราถ่าย ภาพรวมของห้องรับแขกอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ ต้องดูหน้างานอีกทีหนึ่งนะครับ อุปกรณ์ที่ผมพูดไปตอนแรกว่ามีการเปลี่ยนแปลงนิดนึงก็คืออันดับแรกเลยนะ ตัวของ lens ตัวนี้เป็น lens Canon EFS นะครับ 10 22 มิล คือตอนแรกเนี่ยที่ทุกคนเห็นในคลิปนะครับ ผมจะใช้เป็นเจ้าตัว Sony 16-35 นะครับ ซึ่งผมได้ขายไปแล้ว คือไม่ใช่ว่ามันไม่ดีนะ แต่ว่า โดยส่วนตัวผมไม่ค่อยได้ใช้บ่อยขนาดนั้นนะครับ แล้วก็ผมมี lens 10 22 อยู่เป็นของ Canon นะครับ ผมก็เลยไปซื้ออะแดปเตอร์มานะ เป็นของ Viltrox นะครับ ตัวนี้ก็สามารถ auto focus ได้นะครับ เป็นมีให้เลือกระหว่าง Phase Detection Auto Focus กับ Contrast Detection Auto Focus นะครับ ถ้าเป็นงานวิดีโอเนี่ยมันก็จะ ตัว Phase Detection เนี่ยมันจะใช้งานไม่ได้นะครับ ต้องเป็นใช้เป็น Contrast เท่านั้นมันถึงจะ Auto Focus ได้ ซึ่งอาจจะช้านิดนึง หรือบางทีผมส่วนใหญ่ถ้าเป็นงานวิดีโอเราจะใช้อะแดปเตอร์เนี่ย ผมก็จะปรับเป็น manual focus เลยนะ โฟกัสเองผมค่อนข้างมั่นใจกว่านะครับ ตัวนี้พอมันเป็น lens ของกล้องที่ไม่ใช่ full frame นะครับ พอเอามาใส่ปุ๊บมันก็จะกลายเป็นระยะประมาณ 16 35 เท่าตัวเดิมเลย ถ่ายแล้วเดี๋ยวผมให้ดูภาพนะว่ามันโอเคไหม แล้วก็นี่แอบเอาตัวนี้มาเสริมนิดนึงนะครับ เป็นตัว Leica Q นะครับ เป็น Q1 นะที่ผมเอามาในวันนี้ ซึ่งเจ้าตัว Q1 เนี่ยส่วนใหญ่ผมจะถ่ายเป็นแบบ mood mood มากกว่าเป็น feel mood mood ในห้องนะครับ ด้วยตัวของมันเองเนี่ยมันเป็น lens ระยะ 28 มิลนะครับ แต่ว่าความกว้างจริงๆที่ผมดูเนี่ยมันประมาณแบบ 25 26 มิลประมาณเนี่ยคือใกล้เคียงกับ lens iPhone มากๆนะครับ ข้อดีคือมันได้ f ที่แบบต่ำมากนะครับถึง 1.7 นะทำให้เราสามารถที่จะถ่ายหน้าชัดหลังเบลอได้ แล้วก็ยังได้บรรยากาศภายในห้องอยู่นะครับผมก็ตัวนี้ว่าจะเอามาถ่ายเจาะนะครับ แล้วก็อาจจะแบบพวกแบบเตียงนอนอะไรแบบนี้โต๊ะกินข้าวเป็นมุมที่มันไม่ได้ต้องการอะไรที่วายมาก ผมว่าจะใช้ตัวนี้แบบ handheld ถือถ่ายไปเลยนะครับ พูดมันซะยาวนะ ถือมาตั้งนานเมื่อยมือละเดี๋ยววันนี้ผมจะมาบอกว่าผู้ช่วยที่ผมหมายถึงเนี่ยคืออะไรนะ ก็นี่เลยพกใส่กระเป๋ามาครับ นี่คือ Ulanzi MA26 นะครับผมเจ้าตัวนี้เป็นขาตั้งโทรศัพท์มือถือแบบพกพานะ ขนาดเล็กมาก น้ำหนักก็ไม่ได้หนักมาก แต่ว่าวัสดุคือเหมือน ผมไม่แน่ใจว่าเป็นอะไรนะ แต่ว่ามันดูแข็งแรงมากครับ การพับกางอะไรอย่างเงี้ย ก็คือรู้สึกได้เลยว่ามันแข็งแรง ให้feeling ที่มั่นใจได้ว่ามันจะใช้ได้ยาวๆอ่ะ ถ้าเราไม่ทำหายซะก่อนนะ เพราะว่าอย่างเมื่อกี้บางทีผมใส่กระเป๋าไว้อะนั่งขับรถมาเอามันลื่นออกจากกระเป๋านะ ก็ต้องดูดีๆ เพราะว่ามันเล็กจริงๆนะครับทุกคนเล็กจริงๆมาก มันเล็กมากจริงๆนะ แล้วก็บางทีเราแบบว่าไปตามคาเฟ่หรือว่าเนี่ยอย่างเนี้ยผมมาถ่ายห้องเนี่ยผมก็หามุมที่แบบตั้งตรงนู้นตรงนี้ได้สะดวกนะครับ ไม่ต้องพกไอตัวอันใหญ่มานะ แต่ว่าก็มีข้อจำกัดนิดนึงเพราะว่ามันปรับระดับเรื่องของความสูงไม่ได้นะครับ แต่ก็ขึ้นอยู่กับลักษณะงานหรือว่าสถานที่ที่เราจะใช้แหละ ส่วนตัวผมเนี่ยใช้ตัวนี้บ่อยมากๆนะ เพราะว่าบางทีเราแค่ต้องการแบบถ่ายเซลฟี่ตัวเอง หรือว่าอาจจะถ่ายรูปคู่กับแฟนกับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยตั้งบนโต๊ะทานข้าวง่าย ๆนะครับ แล้วก็ไม่เกะกะด้วยนะ แล้วมันก็ดูไม่ได้แบบปกติขาตั้งกล้องมันก็ต้องอันใหญ่หน่อยใช่ไหมเวลาเราถือมันอย่างเงี้ยมันก็จะดูแบบดูเหมือนทำงานอ่ะหรือว่าดูแบบเฮ้ยไอ้นี่มันเป็นช่างภาพหรืออะไรมันดูแบบตะโกนมากกว่าตัวเนี้ย คือตัวเนี้ยมันถือไปเนี่ยมันก็เอาจริงๆตอนแรกผมดูผมยังงงเลยว่ามันคืออะไรวะมันดูไม่เหมือนขาตั้งกล้องเลยทุกคนนึกออกไหมแม้กระทั่งขาจับโทรศัพท์ทั่วๆไปอ่ะมันก็ไม่มีลักษณะที่แบบว่าเป็นหน้าตาแบบเนี้ย คือก็ต้องบอกว่ามันเป็นขาจับโทรศัพท์ที่ผมรู้สึกว่าใช้งานได้สะดวกเล็กเบาแข็งแรงทนทานแน่นอนนะครับ แนะนำใครกำลังหาอยู่ก็กดลิงก์ใน description วิดีโอนี้ได้เลยนะครับผม เดี๋ยววันนี้เริ่มถ่ายกันเลยดีกว่าตอนนี้เกือบบ่าย 2แล้ว วันนี้ผมมีถ่ายภาพนิ่งนะ ซึ่งก็ไม่น่าจะนานมากเพราะว่าห้องไม่ใหญ่อย่างที่บอกไป แล้วก็จะมีถ่าย VDO ด้วยนะครับผม VDO แบบนิดๆหน่อยๆนะโอเค ไปดูเลยครับ ทีนี้เรื่องของมุมภาพเนี่ยนะครับผมอยากจะบอกว่าจริงๆมันก็ขึ้นอยู่กับสไตล์แต่ละคนด้วยว่าอยากจะตั้งระดับสูงประมาณไหนนะแต่ว่าหรือว่าจะแบบใช้มุมยังไงนะครับแต่ว่าสิ่งสำคัญที่ผมอยากจะแนะนำก็คือเรื่องของระดับน้ำนะอย่างตอนนี้ผมเปิดเส้นระดับน้ำเอาไว้ตลอดนะครับเพื่อ เช็คให้แน่ใจว่ามันอยู่ในระนาบที่ตรงนะครับแล้วเดี๋ยวเราก็ค่อยไปแก้เรื่องของ perspective หรือว่า distortion อะไรต่างๆเนี่ยใน Lightroom เพิ่มเติมทีหลังนะครับผมแต่หน้างานเนี่ยโอเคเราก็พยายามเซตให้มันตรงที่สุดนะครับ แล้วก็ผมจะพยายามใช้ lens ที่มันแบบ เป็นมุมกว้างที่สุดของ lens ที่เรามีนะครับในยิ่งห้องเล็กเท่าไหร่เนี่ยการที่เราใช้ lens มุมกว้างเนี่ยก็จะช่วยให้ห้องเนี่ยมันดู โปร่งโล่งมากยิ่งขึ้นนะครับผมเรื่องของการตั้งค่าเนี่ยจริงๆผมก็จะใช้แบบพวก F ที่มันแบบสูงๆอย่างเช่น 8 9 11 อยู่ในช่วงนี้แต่ก็จะไม่ให้มากไปกว่านี้นะครับเพราะว่า lens หลายๆตัวเนี่ยก็ต้องไปดูว่าคมสุดอยู่ที่เท่าไหร่นะแต่ว่าส่วนใหญ่ก็ 8 9 10 11เนี่ยอยู่ที่ช่วงประมาณเนี้ยนะครับผม speed shutter เนี่ยเราไม่ได้เน้นมากเพราะว่าเราตั้งอยู่บนขาตั้งกล้องอยู่แล้วนะครับ แล้วเราก็พยายามใช้ ISO ที่มันต่ำที่สุดเท่าที่มันจะเป็นไปได้เนาะเสร็จแล้วอีกเรื่องนึงก็คือการถ่ายภาพแบบแสงคร่อมนะครับซึ่งผมจะถ่ายแบบประมาณบวกลบ5 stop นะครับผมก็จะพยายามวัดแสงให้มันแบบอยู่ตรงกลางให้มากที่สุดนะแล้วก็ที่เหลือเนี่ยก็จะให้มันคร่อม over 5 stop ลบ5 stop แล้วเราก็เอาภาพทั้งหมดเนี่ยมารวมเข้าด้วยกันนะครับเพื่อที่จะได้ในส่วนที่มืดและสว่างเนี่ยที่มันอยู่ในความพอดีพอดีนะไม่ได้แบบสว่างสว่างเกิน over จนหายไปหมดหรือว่ามืดจน ดึง detail ไม่ขึ้นหรือว่าไปขุด detail มา noise บานอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ผมก็จะถ่ายคร่อมแบบเนี้ยตลอดนะครับผม ในส่วนของการถ่าย VDO เนี่ยนะครับทุกคนผมจะตั้งค่าในส่วนของ Picture Profile เนี่ยนะครับไปเป็นที่ PP8 นะฮะซึ่ง PP8 เนี่ยจะเป็น S-Log 3 เพื่อที่เราจะเก็บในส่วนของ Highlight และ Shadow ให้ได้มากที่สุดนะแล้วเราไปสามารถปรับแต่งสีที่หลังได้ดีกว่านั่นเองนะครับแล้วก็ ISO เนี่ย สำหรับห้องนี้ผมจะตั้งที่ประมาณ 800 นะครับแล้วก็ อาจจะมี 3,200 บ้างในบางจุดนะครับแล้วแต่นะฮะแต่ในห้องรับแขกเนี่ยผมคิดว่าผมจะใช้ประมาณ 800 นะครับ แล้วก็ Speed Shutter ตอนนี้ผมตั้งไว้ที่ 1/60 f8 นะครับ แต่ทีนี้เดี๋ยวมันจะมีถ่าย ผมว่าจะถ่ายเป็น 60 เฟรมด้วยนะฮะ ตอนแรกผมตั้งไว้ที่ 30 นะ เดี๋ยวถ้าเกิดช็อตไหนเนี่ยใช้ 60 เฟรม เพราะว่าจะเผื่อไป slow ด้วยเนี่ย ผมอาจจะปรับ Speed Shutter ขึ้นไปเป็น2เท่านะครับ หรือก็คือ 125 นะ แต่จริงๆก็เดี๋ยวดูอีกทีหนึ่งนะครับ ตอนนี้ผมตั้งเป็น 60 ไปก่อน ตัว Steady Shot เนี่ยผมปรับเป็น Active ไปเลย ซึ่งการ move กล้องของผมเนี่ยมันไม่ได้เร็วหรือว่าหวือหวาอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยปัญหาแบบ jitter หรือว่าแบบภาพมันเป็นคลื่นๆสั่นๆเนี่ยมันจะไม่ค่อยเกิดขึ้นนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยเราสามารถที่จะเอาตัว footage ที่เราถ่ายเนี่ยเข้าไปทำ stabilize เพิ่มเติมด้วยโปรแกรม Catalyst Browse ได้นะครับ พอเข้า Catalyst Browse เนี่ยวิดีโอของเรามันจะนิ่งขึ้นอีกเลเวลหนึ่งนะครับ แล้วแต่เราปรับนะ แล้วก็เรายังสามารถที่จะ stabilize เพิ่มอีกในโปรแกรมตัดต่อของเราได้ด้วยนะครับ แต่ว่าสิ่งที่เราสูญเสียไปเนี่ยก็คือเรื่องของระยะนะครับ เพราะว่าภาพเนี่ยมันจะโดน crop จาก Active เนี่ยหนึ่งแล้ว ถ้าเข้าตัว Catalyst Browse อีก มันก็จะโดน crop เข้าไปอีกนะครับ และถ้าเราไป stabilize ในโปรแกรมตัดต่อเพิ่มอีกนะ ก็จะโดน crop เข้าไปอีกก็คือแบบ 3 เท่านั่นเองนะ แต่ว่าก็ต้องดูอีกทีนะครับ ดูช็อตอีกที อย่างวันนี้ผมจะถ่ายเป็นวิดีโอแนวตั้งนะครับ เพื่อเอาไปใช้ลง Reel ลง TikTok อะไรประมาณนี้นะครับ มันก็น่าจะได้อยู่นะ เท่าที่ผมลองดูเมื่อกี้นะครับ ก็พอได้กับ lens ระยะ 10 มิลนะ พอมันเป็นอยู่บนกล้อง full frame ก็คือ 16 มิลนั่นเองนะครับ เรื่องการโฟกัส ตัวนี้ผมปรับเป็น manual ไว้นะครับ เพราะว่าอย่างที่บอกว่า adapter Viltrox เนี่ย พอมันเป็นวิดีโอเนี่ยผมรู้สึกว่ามันยังไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะครับ ก็เลยใช้ manual เนี่ยชัวร์กว่า และอีกอย่างคือ f เราค่อนข้างที่จะกว้างอยู่แล้วเนี่ย ภาพมันจะค่อนข้างชัดทั้งภาพนะครับ การโฟกัสเนี่ยเลยไม่ได้เป็นปัญหาอะไรมากนะครับ โอเคก็เสร็จเรียบร้อยนะครับทุกคน ตอนนี้เวลา 3:30 นะ ใช้เวลาไปทั้งหมดประมาณ 1 ชั่วโมงครึ่งนะครับ ถ่ายรูปแล้วก็ VDO ด้วย คือจริงๆอ่ะผมคิดว่าเวลาเนี่ยมันน่าจะใช้น้อยกว่านี้นะ แต่ว่าวันนี้ผมก็มีถ่ายคอนเทนต์อันนี้ด้วยที่กำลังถ่ายอยู่เนี่ยตอนเนี้ยนะครับ ก็เลยบวกเวลาขึ้นไปนิดนึง คือห้องอ่ะมันไม่ได้ใหญ่มาก เพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆผมคิดว่ารูปบวก VDO ถ้าแบบรีบๆหน่อยก็ประมาณไม่น่าเกินชั่วโมง ชั่วโมงเดียวอาจจะเสร็จนะครับ จริงๆไม่ว่าจะเป็นบ้านหรือว่าคอนโดที่ไหนก็ตามเนี่ยหลักการที่เราใช้เนี่ยก็ประมาณเดียวกัน ขาตั้งกล้องสำคัญมาก ระดับน้ำแล้วก็การปรับรูรับแสงที่เป็น f 8 9 11 สุดท้ายก็ถ่ายคร่อมนะครับ บางคนบอกว่าเฮ้ยไม่ต้องถ่ายคร่อมก็ได้แล้วเรามาดึงแสงเงาก็ได้นะครับ ถ้าเกิดสภาพแสงมันไม่ได้แบบต่างกันมาก แบบข้างนอกสว่างจัดข้างในมืดอะไรเงี้ยก็มันก็ยังพอดึงได้ แต่ว่าเพื่อความ safe ตัวผมเองเนี่ยผมเลือกถ่ายคร่อมไว้ก่อนนะครับ มันปลอดภัยกว่านะ แล้วพอเราก็จะแบบเลือกได้ว่าเราจะเอารูปธรรมดาไหมหรือว่าจะเอาแบบที่มัน merge HDR รวมกันก็ได้นะครับ โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะสำหรับคลิปการถ่าย interior นะ จริงๆ เดี๋ยวจะมีคลิปแต่งภาพด้วย ที่แรกผมกะว่าจะใส่ไว้ในคลิปนี้เลย แต่ว่า เดี๋ยวแยกคลิปดีกว่าจะได้พูดยาวๆแล้วก็ละเอียดละเอียดได้ใครที่อยากรู้ว่าผมแต่งภาพต่อยังไงที่ถ่ายมาแล้วมันเป็น มีกระบวนการทำภาพยังไงบ้างเนี่ยก็เดี๋ยวรอติดตามคลิปถัดไปได้เลยนะครับเดี๋ยวผมทำออกมาให้ดูแน่นอนใครมีคอมเมนต์ยังไงก็พิมพ์ทิ้งไว้ได้เลยนะครับแล้วก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง PorschP เอาไว้ด้วยนะ เดี๋ยวจะมีคอนเทนต์ออกมาเรื่อยๆเลยนะครับในด้านการถ่ายภาพแกดเจิตเทคโนโลยีต่างๆนะครับก็จะพยายามทำออกมาเรื่อยๆให้ได้ติดตามกันนะครับผมโอเคสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปถัดไป ไปแล้วครับบ๊ายบาย โอเคอีกหนึ่งอย่าง พูดถือจนเมื่อยมือแล้ว วันนี้ผม